มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขอเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญและสดับรับฟังเทศน์มหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนทะเลแก้ว พระธรรมกถึกโดย พระครูพิษณุกิติธาดา วัดวังวารี ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก และพระครูโกวิทวชิรคุปต์ วัดเนินกรวด ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา และญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา รายได้จะนำเข้าสมทบเข้ากองทุนการศึกษา และพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เพื่อช่วยเหลือนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ อานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติ เป็นเหตุให้สำเร็จความปรารถนาทุกประการ